ดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองราคาเบาๆนะคะ 69,000 บาทค่ะ รถ Mazda Fighter 4 ประตูค่ะทุกท่าน 2.9 ดีเซล รถปี 01 นะคะ รถบ้านแท้กระบะ 4 ประตู พร้อมใช้งานได้เลยขับทางใกล้ทางไกลไปได้แน่นอนค่ะทุกท่าน เครื่องแน่นๆ เดิมๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังค่ะ 69,000 บาทนะคะ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุมีฟังภาษี 66 เดือนสิงหาคมสามารถไปต่อปกติค่ะ เล่มชุดโอนมีครบนะคะ เครื่อง 2009 นะคะ ดีเซลค่ะ ช่วงล่างดีมากนะคะ เพิ่งทำมาค่ะทุกท่านระบบเบรกดี ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติค่ะ สภาพสีสวยนะคะ ยังดูดีค่ะทุกท่าน 69,000 บาทสนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ทางด้านผู้ขายมีบริการส่งด้วยค่ะ สนใจติดต่อทักไปคุยโดยตรงนะคะ นัดหมายไปดูก่อนก็ได้ค่ะทุกท่านประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ